ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานต๋อมแต๋มดั้มซิ่งครับ อันนี้พาไปเทในหมู่บ้านครับ ห่างหายกับการเทในหมู่บ้านไปนานก็สั่งดินโคลนครับ แค่300ครับ ตามระยะทางก็สมควรครับไกลชิบหายเลย <laughs> ในโน่ควันไหลครับ รถทั้งสองคันไม่เคยเช็คหัวฉีดนะครับตอนสตาร์ทเช้าๆจะมีควันขาวตุยๆหน่อย ตอนสตาร์ทเช้านี่ควันขาวจะตุยๆหน่อยครับทั้งสองคันเลย แล้วก็ฮีโน่ คันฮีโน่นี่ ไม่เคย overhaul เครื่องมา 7-8 ปีแล้วครับ ขี่เครื่องสภาพนี้แหละครับก็ยังแรงๆอยู่ เดี๋ยวไปถึงที่เทครับ เดี๋ยวพาไป ที่เทแล้วจะถ่ายให้ดูครับ เห็นไหมครับควันจะติดตุยหน่อยตอนเช้า <laughs> รู้สึกว่าน้ำมันเครื่องวันนี้จะเติมเกินนิดหน่อยครับก็เลยเผาเป็นขาวเลยวันนี้ปกติก็มีแต่ควันดำครับพอสตาร์ทเช้าๆเสร็จ พอสตาร์ทตอนเช้าเสร็จควันจะเป็นสี ตอนเช้าจะเป็นควันขาวครับแต่พอ ขับไปสักหน่อยจะกลายเป็นควันดำครับดำนิดๆตุยๆนี่หน่อยแต่วันนี้ครับสงสัยเติมน้ำมันเครื่องเกินเพราะว่าเพิ่งเติมน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวไปถึงที่เทเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ
นะครับ มาชมกันต่อครับ ได้คลิปเด็ด แน่นอน หักเลี้ยวเถอะเนาะหัวหน้า โอ้ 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 <laughs> พอดีคันนี้มันเลี้ยวไม่สุดนะ <laughs> โอ้รถแรงรถแรงรถแรง โอ้เราคอยดูครับยวบยวบพอครับพอโอ้โหไอเมียเย็ก
เอาเร็วครับ
<laughs> เอาเลยบ่ครับเรื่องเบิ่งรอที่จมเบิดแล้ว
พอมันออกได้อยู่
<laughs> ได้อยู่แล้วล่ะมันขำได้อยู่ ครับ ออกได้หรือเปล่า
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งบืนเด้อ
ตัวไม่เกี่ยว
อืม ออกได้ครับขั้นนี้มันคำได้อยู่มันคำอยู่ฟังเลยครับแต่ถ้าข้ามคุณเนี่ยเรียบร้อย พอเดี๋ยวเข้าขาด พี่เอาจะไว้ว่าจะไปทำก็ได้ให้ดู
ทำได้ยังบ่ฉากวะน่ะ
ได้อยู่
เดี๋ยวมันบ่ลง
ไปเด้อ
แม่วะเนี่ย
ลงอีก
พอ เอา มึงขับบ่ได้นะ
ฮะ
มึงขับบ่ได้ว่ากัน
แม่ มันไหลลงมาน้ำใหม่ไม่มันฟางไม่น่า เดี๋ยว รถเท่าไหร่
300
300
ประมาณ300
ได้แล้ว
เอาเดี๋ยวไปกันเลย
อย่าไปเด้อ
ระวังสายไฟน้ำเด้อ พ่อเด็กลงดำได้วัน เบาๆเด้อเบาๆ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 
ไอ้กันร้ายเติม
แล้วมันจะได้เย็บ
ไหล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 
แม่นครับจริงๆ
อีกมันเหลืออยู่ เดี๋ยวไปเพิ่น
ทำดิ
โอ้ยเจอดำเอาดำ มา
ลงได้บอกลงได้บอก
ลงดับเลย อัน เบรก ทางนั้นวิทย์อยู่ทางหุ่นวิทย์อยู่บ่น่ะ มาอีกมาอีกมาอีกได้มาเลยอีก
อ๋อมันติดโต๊ะแล้วบอก
บ่เบรก บ่ตกดอก
อ๋อฉันอยากได้ของเพิ่ม
<laughs> พอ โยกอีกรอบฮะ
อ้อนวอนถึงเท่าแก่แล้วฮะ เอา power ให้ผมที
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องตอมแต้มดัมซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ